โอเค ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นแผนเลยนะ ก็ปรับเองแหละ สี่ หนึ่ง สาม สอง เอ เอ็ม เอฟ สาม ตัวนะ กองหน้าอีก สอง ตัว ก็เป็นแผนที่เอาจริงผมเล่นเข้ามือมากๆนะตอนนี้เลยนะ คือแบบว่าผมอยากได้แผนเนี้ยมานานแล้ว ซึ่งตามสถานการณ์ เอ เอ็ม เอฟ ถ้าเราโดนนำเนี้ยเราก็ปรับ เอ เอ็ม เอฟ เป็น เอส เอส นะ หรือเป็น ซี เอฟ ก็ได้นะ เล่นเหมือนเดิมตัวรับตัวเดียวพอผมไม่ได้ต้องการตัวรับหลายตัวส่วน กองหลังก็เหมือนเดิมเลย บุกตัวหนึ่งแล้วก็ defensive ที่เหลือก็เป็น Destroyer ยิงคือ Build Up โกก็เป็นนี่แหละ Attacking ตัวสำรองก็ประมาณนี้นะ ซึ่งแผนเนี้ยผมชอบมากๆเลยนะ ถามว่าแผนนี้โหดไหมผมไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะ แต่สำหรับผมเข้ามือมาก ไม่เชื่อไปดูในเกมดีกว่าครับ โอเคในเช็คทีมฝั่งตรงข้ามสิ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบธรรมดาไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติม แต่น่าจะเปิดมงแบบเต็ม steam เพราะว่าซ้ายขวานี่ก็มีแต่ตัวคอสนะ โอเคมาเลย ล่างแทงต่อลูมินิเก้ speed เบาๆ เรียบร้อยหนึ่งศูนย์ บอลรู้ โอ้โห เอคอสซิ่ง แล้วไงอ่ะ สวยก็ดีดู โอ้โห ไอ้กาดนี่ไงคอส โอ้โห เอาเข้าไฮ โอ้โห ก็ยังหาทางเปิดจนได้นะ วัดกันไปเลย นี่ไง อึ๊บ โอ้ ง่ายเกิน โอ้โห จาน โอ้โห เล่นรัดกุมจัด รัดกุม มาแล้วล้ำหน้าเปล่าไม่ล้ำด้วย ฮึบ อะไร ไป โอ้โห ลาฟา ลาฟา โอ้โห เอ้ย ไม่ทันอีกเหรอ เอาละมึง ฮึบ โอ้ อะไร ทำไมไม่รับดีๆ ฮึบ นี่ไง โห เดี๋ยวนิวเมสซีด นี่ไง เคลียร์ทิ้งก่อน โอเคโรเวิร์ดโอ้ ไปพอเปล่า โอ้โหตูดกระแทก โอเค ว่าความไว ความไว ความไวโอ้โหไม่หลงเลยลูก ขออีกหน่อยก็ไม่ได้มาก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวอะไรเยอะแยะ โอเคโรเบิร์ตสัน บอลโยนไอ้น้อง ไปล่าง โอ้โห ฮึบโอ้โหดักไว้ได้ยังไง สวยแอรอน ฟาวอะไรกูอีก อือ ไป เบคเคนบาวเวอร์ดักไม่ได้หรอกลูกนี้ หูยถ้าทะลุมาถึงนะ คูรู โอ้โหโอ้โห เดมาโก้ปกติขึ้นสูงแต่ลูกนี้ไม่ขึ้น มาเลย ยกโอ้โหยกอย่างนี้ มาดิแอรอนแล้วโอ้โหทำไมลูกนี้สกัดแล้วมันออกไปอย่างนั้นน่ะ ดักสวย สวยไม่ล้ำลูกนี้ไม่ล้ำ เช็คโอ้ ทำไมไม่ตัดขวายิงอ่ะโอ้โหจบเกม หุยดีสองโหนี่เราแพ้เราลบเลยเนี่ยลบยับยับ ปะทะกับสี่หนึ่งหนึ่งสี่หรอ แหม่ โอเคมานูบนูบอะไรนูบกลัว ฮึบโอเคกะลีดูดี ตรูพาสซิ่งลาฟาซิลบาโคตรไว ส่ง โอ้โห โอ้โหลูมินิเก้โอ้โน โอ้โหช้านะ แล้วก็แทงเลยหลุดเลย บุญสัน ครับยิงโอ้โห จาน โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เขา double touch เหรอ slow วีบาโตนี่ นากามูระปะทะโรนัลดินโญ่ ทรูพาสซิ่ง โอ้โหได้เขาดักแล้วก็ยังวิ่งไปหาเขาอีกเนาะลูกนี้ อุ้ยโอ้โหได้โย ได้โยเมสซี่ อืมอืม ดูนี่โอ้โหโอ้โห โอเคมาครึ่งหลังเลยยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะ โอ้โหจะส่งให้ครับเนี่ย โอ้โห มันหลุดยา เมสซี่สวย อึบโอ้ no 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 โอ้โห โอเค ยกมง สวย สตันนิ่งระยะนี้โอ้โหครับซ้ายห้าขวาห้า วานวิสสวยโอ้โหมงสู้หน่อย เอ้ยการโอ้โหให้ใบเหอะเสียบอย่างเงี้ย โอ้โหครับเอ้ยได้อยู่ อืมมาดิ โรนัลดินโญ่ปันโอ้โหกว่าจะยิงโอ้โห โอ้โหเจอดิวิชั่นสองให้เจอดิวิชั่นหนึ่ง top top ยังน่ากลัวน้อยกว่านะ โอเคมา เฮ้ยมา มาร์คอังเด มง นี่ไงบรูโน่ โอ้โหไม่ทันจริงเหรอ ยกโอ้โหยกไม่ดีเลย แผ่นนี้ยกรูปแบบนั้นไม่ค่อยได้แล้วนะ ปันเรียบร้อยเมสซี่เข้าหน่อย อืม อ้าววิ่งไปสนลูกสนเมียอีกแล้ว สวย หูลูกนี้ ลูกนี้ ลูกนี้ ลาฟ้าปั่นอย่างนี้ก็ยังเข้านะ เอ้ย อย่าบอกนะ โห เขาออกเลยว่าเขาไม่สู้เลยอ่ะ แต่ว่าผมน่าจะบวกแต้มไม่เยอะหรือเปล่านะ บวกมาสิบห้า แต่เกมที่แล้วที่แพ้ลดไปสามสิบเลยนะทุกคน โอเค ทุกคนก็จบไปนะสำหรับการเล่นแผนปรับเอง สี่ หนึ่ง สาม สอง นะ เอ็ม เอฟ สามตัวก็ เอาจริงผมลงแรงดิวิชั่นหนึ่งไง เนี่ย เออมันค่อนข้างที่จะคนเก่งๆเยอะนะ ก็มีเสมอ มีแพ้ เกมที่ชนะก็มีให้เห็นนะ ถามว่า แพทนี้เป็นยังไงบ้างจริงผมชอบ gameplay patch นี้มากเลยนะ เพราะว่า ไม่มันเหมือนผมกลับไปเล่นเปสภาคเก่าๆนะ แบบ สองพันสิบหก อะไรเงี้ย เมื่อก่อนนะมันมันสไตล์คล้ายๆนี้นะ แต่ว่าเรื่องเกมรับมันไม่ได้ยากขนาดนี้ ซึ่งเกมรับก็ต้องปรับตัวกันหน่อยนะทุกคนก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
I never thought I'd feel like this. Ooh, I never thought I could. Yeah.